โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Poke Saga นั่นเองนะครับซึ่งก็ <coughs> คลิปผมก็มีโฆษณาแล้วนะครับก็ <coughs> ก็ขอบคุณครับใครไม่รู้เอามาลงนะฮะโฆษณา นะครับผมไป เราไปเล่นเอ้ยเราไปลุยกันเลย บอสเหรอ วันนี้บอสเหรอ กากมากนะฮะไปเข้าด่านครับ โอเค เข้าด่าน แพ้ไฟเอ้ยแพ้น้ำนะฮะพวกหิน หินแพ้น้ำครับผมรู้ ผมรู้ผมเรียนมานี่แน่หินแพ้น้ำลงหมดเลยต้องใช้อันนี้ครับผม ถ้าลงอ่ะ นี่หินแพ้น้ำโจมตีท่าธรรมดาก็จบนะครับ หินยังไงก็แพ้น้ำอยู่แล้วนะครับ เอาแมลงกัดก็แพ้นะ ไม่แมลง เอาไฟลงนอกนี้ครับ นี่แพ้น้ำใช่ไหม นี่แน่ เรียบร้อยครับผมภารกิจ เอินเจอร์นะครับก็รับของก่อนโอเคกลับ นี่เลเวล อี พี สิบแปดกันหมด กับกำลังหาทางนะไปหาด็อกเตอร์ เพราะเราได้รับภารกิจจากด็อกเตอร์แล้วก็ อ่าเวลสิบแล้วนะครับจังหวะนี้ อ่า ใครดีวะเวลสิบแล้วอันดับ พลังต่อสู้โจ้เทพ อ่า อ่าเราจะไม่ทำร้ายผู้หญิงนะเราจะไปตรงกลางอะเราใส่เหลืองนะไม่ใช่ โอเคมา เท่าสภาพ ไม่ใช่ เอาละมันจะเอาตัวไหนมาอ่ะเหมือนเราเลย ชิบหายละ อ่าแมลงแพ้ทางแมลงมันมันแพ้มันแพ้กันนะฮะ อู้ขึ้นหมดเลยเอาหมดเลยฮะขึ้นเต็มๆนะโอ้โห น้ำต้องเจอโอ้น้ำต้องเอาไฟแล้วฮะปกติไม่ได้ครับผม นี่ผลบอกแล้วผลดีนะฮะ โอ้แม่งพ่นมาเหมือนกันว่ะ แมลงเหรอแมลงต้องเจอแมลงครับผมนี่จะได้สูสี ไฟเหรอ ไฟเจอ ไฟเจอแมลงฮะนี่เอาไฟกิน นะครับผมเอาเหรอแมลงเหรอ เอาดีเอาไฟโอ้เอาไฟกินนะ ผมตัว เอาโจมตีน้ำมั้งฮะ ปกติเหรอ ลองดูดิ โอ้ยเป็นท่าแข็งตัว อะไร เอาไปกิน เอออีโตคังเงะตายแล้วฮะ อืมแมลงก็แพ้น้ำเหมือนกัน น้ำแพ้แพ้ไฟนะครับเต็มๆ ก็จะให้ทันซุงโจมตีเหรอโจมตีไอ้นี่ดีกว่า ปังเต็มๆฮะ เอาละครับผมมีท่าลงหมดเลย ถ้าลงหมดเลยก็โจมตีถ้าอาจจะเออมันมันขึ้นอ่ะ มันลงแล้วมันขึ้นอ่ะมันหลอกหลอกอ่ะ โอ้อีตรงนี้ตายไม่ โหแมลงต้องกัดแมลงแล้วฮะ เพื่อความอยู่รอด พลังจิตเหรอ ไม่รู้เลยมันแรงหรออ๋อห้าค้อน เต็ม เอ้ยค้อน อู้ดีนะมีโล่ป้องมีโล่กันไว้อยู่ เดี๋ยวแมลงตีแมลงฮะ น้ำต้องตีน้ำครับผมใช้ท่าปกติดิอุ้ยอื้อหือ ไม่ค่อยแรงนะ แมลงต้องเจอกับน้ำเอ้ยน้ำต้องเจอแมลงโอ้ศึกครั้งนี้ยาวเหยียดนะครับผม สี่นาทีกันเลยทีเดียว โอ้ ปกติโหเท่านี้ ไม่คิดจะช่วยกันเลยยิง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  ดีไม่โล่แล้วครับ กัดมันครับ กัดมันพลังจิตเหรอไม่ค่อยแรงนะต้องเอาน้ำครับผม โหน้ำมันก็ไม่แรงเลย อืม น้ำลงอ่ะปกติมันก็ขวดมันไม่ค่อยแรงเอาค้อนแล้วกันเลือดเหลือนิดเดียว โอเคครับ อืม ฮะต่อไปเหรอ ต่อไปน่าจะเป็นโครมเฮ้ยบัวทำไร โอเคฮะ แล้วก็ไปรับภารกิจกันต่อรับก่อนรับรับของก่อน เออมา ภารกิจของเราก็ <coughs> จะไปหาแบบด็อกเตอร์แล้วก็ทำภารกิจเรื่อยๆนะครับผม ก็เราจะไม่ซีเรียสแล้วเนาะ ไอ้นี่เหรอกากชิบหายอ่ะตอนเนี้ย เฮ้ยต่อสู้อีกแล้วไม่ ต่อสู้สิบรอบแล้วนะเฟ้ย ดูสิบ ฮะไซฮอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโจมตีไซฮอนก่อน ปังเอาไปกินฮะ ไฟเหรอไฟต้องทำแบบนี้ครับ น้ำเหรอ น้ ขึ้นเอานี้เลยไปกิน บอกแล้วนาโน ชนะไฟ เดี๋ยวผมผมคิดดูก่อนนะ น้ำชนะพืชเอานี่ไปกินครับผม น้ำชนะน้ำเรียบร้อยครับผม กิจแกงแกงร็อกเก็ตอ๋อแกงร็อกเก็ตเข้าใจแล้ว นะฮะ อ๋อเราต้องไปปรับแกงร็อกเก็ต อ่ะไปต่อนะครับผม ไม่รู้เราจะเดินไปไหนนะตอนนี้ก็เป็น <coughs> ชื่อผมก็ทักมาได้นะครับ player เก้านะครับผม เอารับก่อนโอเครับแล้ว ตกแปลงอะไรอีกเนี่ย เอารับฟรีแล้วนะ ดูกันจะได้อะไรโอ้บัตร วี พี ครับผมก็ดี ตอนนี้เวลสิบแล้วนะฮะ โอเคครับผม โอเค การเทรนเนอร์อะไร ไม่ได้อ่านนะ เอาบัตเตอร์ฟรีอยากได้บ้าง นี่ครับผมคลิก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 เรื่อยๆนะครับ กับเสือเสื้ออ้วนอีกแล้ว เสื้ออ้วนต้องไปโลกนะเนี่ย เออเออชิบไก่แล้วดินดินนี่ ดินนี่ต้องใช้อะไรเป็นตัวอ๋อแมลงเข้าใจแล้ว เออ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 สวยแล้ว สวยแล้วเออ เออว่ะใช่ มือสองมือหนึ่ง โอ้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  โอ้ขึ้นด้วย ดีมากนะโอ้โหไฟ ไฟนั่นแหละ น้ำดีฮะปูดน้ำเอาเข้าไป โอ้โหธาตุดินเต็มๆเนี่ย แมลงเหรอ ตายฮะแมลงขึ้น เออ ใช้อะไรไม่ได้เหรอ เออเหรอ โอ้โห โอ้โห เป็นไงครับ เรียบร้อย โหเรียบร้อยง่ายดายมาก กลับก่อนฮะโหโคตรง่ายอ่ะ โหง่ายดายมากครับต่อสู้กับบอส โหสุดยอดครับผม นะครับ ดอกหลากสี ไปแล้วเจอด็อกเตอร์นะครับ ก็คลิกคลิกคลิกไป นี่ มันให้มาทำอะไรวะเนี่ย โอ้ตอนนี้มีเพชรแค่สองร้อยกว่านะครับ ก็หาได้ตามแถวนี้ทั่วไปนะฮะก็ เนียดอะไรวะ โอเคช่างมันฮะ เรามา <coughs> ต่อสู้กัน อือหือมังกร โอ้ยเนียดเนียดควรนะเนียดควร แมลงต้องโจมตีมังกรอุ้ยรู้สึกว่าชนะทางนะอุ้ยลงหมดเลยลงหมดเลยต้องใช้นี่ น้ำต้องใช้น้ำนะผมตายไหมฮะมังกรตัวนี้ รู้สึกว่าเราเราต้องเอาทานเซลล์โจมตีมังกรนะฮะถึงจะได้ผลแบบ ถ้ามันขึ้นนะ แป๊บเดียวครึ่งหลอด โอ้ ไฟแบบนี้ต้องทำแบบนี้ครับผม มาน้ำอืมนี่ โอ้เนี่ยเราพ่นพ่นเงินครับผม แมลงกัดที่นึ่งไปนะครับผมโอเคชิวหนึ่งแล้วอุ้ยโอรอน มาปกติเหรอ ปกติก็ต้อง เราก็แรงอยู่แล้ว โอ้เอาชีสเวทไปเลย โอ้โหตายแล้วผมร่างจีบเหรอ ในทางมังคู่ขอลังสองก่อน อืม ปกติเหรอไม่เอาเอามาแรงปังตายครับผมอุ้ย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 โอ้โหนึกว่าเจอบอส ตกลง นะครับ ก็ เน็ตก็ไม่ได้เน็ตบ้านนี้ด้วยนะประเด็น กลับครับ โอเค นะครับก็อัดมาประมาณสิบเอ็ดนาทีแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคครับผม นี่ครับคลิกเพื่อรับ อ่ะอุ้ยหัวหน้าธาตุไฟรับภารกิจ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าธาตุไฟใครวะ นี่เหรอ เดี๋ยวนะหัวหน้าธาตุไฟ ถ้าแก่ขนาดนี้นะ เออ ไม่มี โอ้มีอยู่ฮะมีเต็มเลย โอเคครับผม ไปครับผม ตัวแทนหัวหน้าผ่านด่านป่าหมอกที่ห้านะครับ บอสก็ดินกับหินนะครับผม ก็เราจะเอา <coughs> แมลงกับ เขาเรียกว่าอะไรอะแมลงกับ อุ้ยน่าอยากได้เพนสี แมลงกับน้ำผสมกันนะครับ ก็ <coughs> โอเค อันนี้ก่อนเลย มังกรฮะ มังกรโจมตีที่ไหน ไฟเอาสองเลยนี่ เออถ้าน้ำก็ต้องโจมตีตัวนี้มันจะได้ผล มากขึ้น ถ้าเราเอามาแมลงไปกัดมังกรนะฮะ ได้ผลดีนะครับผม แต่ท่านี่ไม่ได้เพิ่มเลยนะ ช่วงผมโดนหนึ่งทับสองนะ ไปเลยฮะน้ำพ่นเรียบร้อยครับผม บอสนี่ ยังไม่ถึงบอสอีกเหรอโอ้ร่างสามแล้วผม โอ้โหร่างสามร่างสามโอ้ยอย่าทำให้ชาแมนเดอร์กูตายนะ โอ้ชาแมนเดอร์กูตายได้กูไม่รู้เอาอะไรไปสู้บอสแล้วเนี่ยอืมโอ้ ไม่ค่อยได้ผลนะ เอาน้ำไปกินร่างสาม โถ่ชาแมนเดอร์อย่าตาย โอ้เกือบตายฮะชาแมนเดอร์ โอ้ยตายได้แน่เออไม่เหลือผม มากัดกัดตัวนี้ก่อนอันดับที่หนึ่ง ยังจะไม่ตายอีกเลย แม่งเอ้ยเอาเข้าไป ไม่รู้จะเอาไปเอาเอาอะไรไปสู้บอสแล้วนะตอนนี้ ปกติไม่เอา เราเน้นโจมตีเราไม่ได้เน้นป้องกัน เอาน้ำเลยฮะเพราะว่าน้ำชนะทางอยู่แล้วนะครับ อ้าวไม่เจอบอส สิบแปดอยู่เลยทำไมมันยัง อี เอส พี สิบแปดวะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันมันให้ไปโจมสู้ กูเข้าใจแล้วมันไม่ไอหัวหน้า ไม่เจอเลย สงสัยตอนนั้นเป็นคาราปีนะ เออสิบสี่ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ